อ่ะวันนี้ก็แมตช์พิการขาดขาผม4-5เอ็มผ่านหลุดนะ ฟินกำลังมานะครับแล้วมีการโหวตลี ใครเขาจะไปรีเขามาตีคองกันแล้วไอ้หนุ่ม นะฝั่งตรงข้ามไม่รู้ผมเห็นเซตนี้ผมก็ไม่รู้หรอกว่ามาตีคองไม่มีใครรู้ นะ ไม่ค่อยมาตีกันเท่าไหร่ มาดูว่าจะตีได้หรือไม่ฮะอุ้ยจะตายเอ้าถูกฆ่าตายโดยคองกอเอ้า ฝั่งเรารู้แล้วแม่งชื่อขึ้นไง ว่าโดนใครฆ่าอันนี้โดนตัวแรกก็ยังไม่สงสัยอะไร มาคีบเดินมาแล้ว ก็น่าจะได้ไม่มีใครรู้ แม่งไม่มาเหมือนโซลิเปอร์จะเดินมากระเต่าฮะ เหมือนแบบไม่ยังไงวะเนี่ยมาดูซะหน่อยดีกว่าวะ อ้าวแล้วเจอไหม เจอไหมอาจารย์เอ๋เข้ามาครับโอ้โหเข้ามาเจอเลยเนี่ยแต่ของฆ่าตายไปก่อนนะครับโอ้โหโซลิเปอร์ได้ first blood ไปเฉยครับแล้วเต่าปากกระดองหนีมาข้างบนครับยังไงโซลิเปอร์เอาแล้วครับแล้วฟินยิงอยู่แล้วอ้าวโซลิเปอร์เก็บ2ได้ฟินอีกเดอะดาร์กโอ้โหเต่าเก็บเดอะดาร์กไม่ได้ครับแล้วฉี่มาเหลือชาเมนตัวเดียวแล้วเรียบร้อยครับ โอ้โหเสียหายหลายแสน ชิปหายโดนแย่งของแล้วตายกันละนาวเลยครับโอ้โห คอลีมาลี <laughs> ลีก็ได้ไอ้เหี้ย